เราสองคนเป็นอะไรกัน เราสองคนวางแผนอนาคตอะไรกันไว้ เมย์ลืมไปแล้วเหรอ
นี่ คุณยังไม่เห็นของที่ฉันวางคืนไว้หรอคะ
เห็นสิ พี่เห็น พี่ถึงจะมาคืนเมย์อยู่นี่ไง
ไหนล่ะ แหวนวงนี้เป็นของฉัน ฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ใช่ไหมคะ?